เริ่มข่าวแรกกันในวันนี้ครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นหนึ่งใน 21 แห่งทั่วประเทศตั้งขึ้น เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดารโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
ลำบากประชาชนไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน ความลำบากมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ ยืนโบกธงชาติตอนนั้นผมเรียนประถมอยู่น่าจะป.2 ป.3 ผมก็ดีใจว่าเอ๊มาทำอะไรพอถามจากครูถามอะไรเขาบอกว่ามาโรงพยาบาลมาทำโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลประจำอำเภอเรา
ภาพครั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จเป็นประธานวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ยังติดตรึงอยู่ในความทรงจำ สุชาติแก้วศรีวัย 47 ปี หวนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ทรงคิดถึงราษฎรในพื้นที่ห่างไกล กระทั่งมาวันนี้ไม่คิดว่าตนเองจะเป็นหนึ่งในผู้รับบริการสถานพยาบาล โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลเพื่อราษฎรในพื้นที่ห่างไกลอย่างแท้จริง
ก็เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้เริ่ม ตักข้าวเองได้แปรงฟันเองได้ ยกน้ำกดรีโมทได้ ครับเราก็เริ่มมีกำลังใจขึ้น เริ่มที่จะพูดคุยกับคนนั้นคนนี้จากที่เราไม่มีกำลังใจหมดกำลังใจ ถ้า เราไม่มีทางโรงพยาบาลนี้ก็ ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน ก็คงจะไปทางจังหวัดอื่น มันคงลำบากครับ เพราะว่าถ้าเคสของผมนี่ถ้ารักษาถ้าเราไม่มีโรงพยาบาลยุพราชเนี่ย ผมว่าน่าจะหลายในส่วนของการรักษาค่าใช้จ่ายนะผมว่ามัน เยอะ
สุชาติผู้พิการจากอุบัติเหตุทางถนนเมื่อปี 2547 ได้รับบาดเจ็บที่ไขสันหลังและกระดูกส่วนคอ ทำให้อวัยวะช่วงล่างไม่สามารถใช้งานได้ กลายเป็นผู้ป่วยในความดูแลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ที่ปัจจุบันมีทีมแพทย์ออกตรวจตามวันและเวลานัดหมาย หรือผู้ป่วยสามารถใช้แอปพลิเคชัน CC Link เพื่อติดต่อแพทย์ บอกอาการ หรือแม้กระทั่งถ่ายภาพลักษณะอาการให้ทางแพทย์ได้ตรวจสอบ
ก็คุณหมอก็เหมือนคนในครอบครัวนะครับเพราะทุกวันก็ทุกอาทิตย์ทุกวันก็โทรคุยถ้ามีปัญหาอะไรผมก็จะโทรคุยโทรบอกก็ขอบคุณทางคุณหมอที่ เข้ามาดูแล เข้ามาเอาใจใส่ขอบคุณในหลวงร.10ครับ คือผมว่าพระองค์คือ จุดรวมใจ จุดรวมดวงใจของประชาชนทุกคนพระองค์เหนื่อยแต่พระองค์ไม่เคยหยุดทำงานแม้จะอายุเยอะแล้วพระองค์ทรง ไม่เคยบ่นให้ใครได้รู้ไม่เคยบ่นให้ประชาชนรับรู้แล้วก็ประชาชนทุกคนรักพระองค์ พระองค์ก็ทรงรักประชาชนด้วย เพราะว่าประชาชนคือดวงใจของพระองค์ ครับขอให้พระองค์ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ
ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ได้ยกฐานะให้บริการ เป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัด มีการพัฒนาระบบบริการอย่างต่อเนื่อง และได้รับระบบบริการจัดการ ให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และเริ่มมีการให้บริการระบบปฐมภูมิ เป็นการให้ประชาชนได้เรียนรู้การดูแลตนเองโดยเพิ่มการให้บริการเชิงรุก จัดตั้งศูนย์ตรวจสุขภาพและบริการชาวต่างชาติ แบบ One Stop Service ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว นับว่าเป็นอีกหนึ่งความทันสมัยในส่วนของการดำเนินงานของโรงพยาบาล
ครับก็เนื่องจากพระราชปณิธานที่ท่านทรงเคยให้ไว้นะครับว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ จะให้ประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารเนี่ยได้เข้าถึงบริการที่มีคุณภาพที่มีมาตรฐานนะครับ อย่างเสมอหน้ากันนะนี่เป็นสิ่งที่เป็น mission ที่เราชาวรพรทุกคนเนี่ยได้ รับมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมนะครับ ดำเนินการนะครับเป็น mission สำคัญที่บุคลากรทุกคนจะต้องยึดมั่นถือมั่นดำเนินการโดยการทำกำหนดทิศทางนะครับว่าการให้บริการนั้นต้องให้ครอบคลุมทั่วถึงและมีมาตรฐานอย่างไรนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่การให้บริการในระดับปฐมภูมินะครับซึ่งจริงๆเราต้องการให้ประชาชนได้ เรียนรู้และก็ ดูแลตนเองเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่ ประจำจังหวัดเป็นหน่วยที่รับการส่งต่อเพราะนั้นเนี่ย เราต้องพัฒนาศักยภาพในการบริการด้านต่างๆนะเพื่อให้มีความก้าวหน้าและก็ทันสมัยและก็ผู้ป่วยก็ปลอดภัยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปรับบริการที่อื่นนะครับ
การให้บริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว มีผู้มารับบริการเฉลี่ย 1,400 รายต่อวัน รวม 480,000 รายต่อปี ให้บริการด้านสาธารณสุขที่ครอบคลุมทุกมิติ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับ และจัดบริการสุขภาพให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน มีความเชื่อมโยงไร้รอยต่อ และเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข คือประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข และสุขภาพยั่งยืน ปณวัฒน์ศรีสง่าถ่ายภาพ สุนิสาสังทอง NBT ภาคกลาง รายงาน